ขอต้อนรับนะคะท่านสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะที่ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสอนสวัสดิ์ผู้วิจิตรนะคะรับหน้าที่พิธีกรกันเป็นหนึ่งมาแล้วในการแข่งขันโอลิมปิกปารีสเกมเชียร์นักกีฬาของเราไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายก็ยังตื่นมาเชียร์นักกีฬาของเรานะคะเพราะเราเชื่อว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญพวกเราทุกคน 51 คนคือตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศนะคะตอนนี้ใจคนไทยทั้งประเทศมาแล้วนะคะในวีดิทัศน์ชุดนี้รวบรวมผลงานของนักกีฬาทีมชาติ
จุดสูงสุดโดยสำหรับประเทศไทยสามารถคว้าเหรียญรางวัลรวมมาทั้งสิ้น 6 เหรียญ ปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยมาจากการแข่งขันกีฬาเทควันโด ด้วยความพยายามของนักกีฬาไทยทุกคนที่สู้สุดใจภายใต้แข่งกีฬาโอลิมปิกเกม ดังนั้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาและผู้เข้าร่วมการ
ในงานเลี้ยงฉลองชัย และมอบเงินรางวัล และแสดงความยินดีให้กับนักกีฬาผู้เกี่ยวข้องในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ 43 ในวันนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนรายละเอียดของการแข่งขันดังต่อไปนี้นะครับ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ 33 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึงวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส เป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ
ของที่ระลึกนะคะที่ร่วมแรงกันเพื่อทีมชาติไทยของเราซึ่งท่านสุริยะจะอยู่บนเวทีกับเราต่อใน 9 กิโลกรัม 1 เหรียญทองค่ะ 12 ล้านบาท เทนนิสได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาทีมชาติคนแรกได้เหรียญทุกโอลิมปิก 3 สมัยเลยนะคะสุดยอดโลเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยซ้อนและ 3 เหรียญรางวัลที่เธอทำได้ขอขอบพระคุณมากนะคะเหรียญเงิน สุดยอดจริงๆนะคะสำหรับวิวรับเงินรางวัลทั้งสิ้น 7,200,000 บาทค่ะสำหรับแสดงความยินดีกับน้องวิวด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะหนักรุ่น 61 กิโลกรัมนะคะน้องฟางค่ะรับเงินรางวัลไป 7,200,000 บาทจาก 1 เหรียญเงินค่ะ ดาวรุ่งโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ วีรพงศ์ศิลาชัยนักยกน้ำหนักชื่อมานักกีฬายกน้ำหนักรุ่น 73 กิโลกรัมหรือเวฟนะคะ1เหรียญเงินเช่นเดียวกันนะคะ ภาพของการยก clean jerk ครั้งสุดท้ายตราตรึงใจมากๆนะคะร้องเพลงเก่งด้วยเดี๋ยวเชิญบนเวทีด้วยนะคะ เดี๋ยวได้ฟังนะคะ ต่อมาน้ำหนักน้องออยค่ะ โอ้โหนี่อีกคนหนึ่งนะคะที่ถือว่า ยอดเยี่ยมมากๆหนึ่งนิ่งๆนะคะสุรจนาคำเบ้าค่ะ จันแจมสุวรรณเพ็งค่ะบีนะคะนักกีฬามวยสากลหญิงของเรา1เหรียญทองแดงรุ่น 66 กิโลกรัมนะคะสาวหนองคายค่ะคนนี้ถือว่าสู้ได้อย่างสุดความสามารถจริงๆนะคะ จาก จันแจมสุวรรณเพ็งขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คนนี้อาจจะเต้นเก่งใช่ไหมคะได้ข่าวว่า ของรางวัลของที่ระลึกให้กับผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาของเรานะคะมีน้องเมย์และคุณหญิงปัทมาลีโสตกูลนะคะเป็นตัวแทนในการรับเงินรางวัลนะคะ3 ล้านบาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับผลงานที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ของสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ กีฬานะคะที่ทำผลงานให้กับประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง 5 ล้านบาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยและพยายามต่อสู้ต่อไปนะคะคนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้และเชื่อว่าเป็นการปลุกกระแสกีฬาเทควันโดอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะในทุกโอลิมปิกไม่ผิดหวังค่ะต่อมานะคะสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยค่ะผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น2 ล้านบาทค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะจากผลงาน1เหรียญทองแดงค่ะ หลายๆสมาคมกีฬาก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ ก็เป็นการให้กำลังใจนะคะทั้งผู้ฝึกสอนที่อยู่เบื้องหลังค่ะรวมถึงสมาคมกีฬาที่ให้การสนับสนุนนักกีฬาของเรามาโดยตลอดค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ นะคะ47 คน 16 สมาคมเป็นเงิน4,700,000 บาทค่ะสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนค่ะในครั้งนี้นะคะ2 คนที่เข้าร่วมการแข่งขัน 200,000 บาทค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสู้ต่อไปนะคะสำหรับนักกีฬาคนเก่งของเราค่ะ ลำดับต่อไปค่ะสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยค่ะนักกีฬาได้รับเงินรางวัลพิเศษ1คนนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาทค่ะ น้องตอนนี้ยุคนี้แล้วเราจะต้องแบบโอนเงินแบบ real time นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ยืนกับนักกีฬานะคะเราจะเอื้อมมือไปแปะปุ่มแดงๆด้านหลังนะคะเพื่อโอนเงินเข้าสู่บัญชีค่ะพร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 กดปุ่มเลยค่ะท่านคะ
<laughs>
เข้าไหมคะ วิวเข้าไหมคะลูกน้องเทนนิสเข้าไหมคะ ออยเข้าไหมคะฟังเวทของนักกีฬาของเราทุกๆคนขอขอบพระคุณมากๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญนักกีฬาแล้วทุกท่านลงจากเวทีนะคะ
ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นักกีฬาเจ้าหน้าที่ ผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีม และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีงานเลี้ยงฉลองชัยมอบเงินรางวัล และแสดงความยินดีกับนักกีฬา และผู้เกี่ยวข้องในวันนี้ งานในวันนี้ มันน่าจะสมบูรณ์กว่านี้ เพราะความจริงแล้ว ท่านนายกเศรษฐา ท่านต้องการจะมา จัดงานเลี้ยงเพื่อฉลองชัยให้กับ นักกีฬา ที่ได้ทุ่มเทเสียสละ ในการ ฝึก ซึ่งใช้เวลายาวนานแล้วก็ในที่สุด เราก็ประสบความสำเร็จใน มีได้เหรียญทองมาถึงได้เหรียญทองทั้งหมดรวมถึง6เหรียญ มันวันนี้ผมก็รู้สึก ดีใจแต่ก็ยังขาดไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ในนามของรัฐบาลและพี่น้องชาวไทย ผมขอแสดงความชื่นชมต่อผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม ครั้งที่ 33 ณ กรุงปารีส สาธารณฝรั่งเศส ที่ผ่านมาถือเป็นความสำเร็จ และเป็นเกียรติประวัติที่นักกีฬาทีมชาติไทย ได้สร้างชื่อเสียง และก็นำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่ง ความสำเร็จของนักกีฬา เป็นผลมาจากความเสียสละกำลังกาย กำลังใจของนักกีฬา และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และความสามารถของนักกีฬาอย่างเป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศ ได้เป็นอย่างดี ผมขอชื่นชม ในการปฏิบัติงานของผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน สมาคมกีฬา ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ทำหน้าที่ ในฐานะตัวแทนประเทศไทย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความสำเร็จ และรางวัลเกียรติยศ ที่ได้รับในครั้งนี้ จะเป็นขวัญ และกำลังใจ ให้นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้อง ได้พัฒนาความสามารถของตนเอง ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน ครั้งต่อๆไป รัฐบาลจะให้การสนับสนุนทางด้านกีฬาของประเทศอย่างเต็มที่ โดยจะพยายามผลักดันให้เกิด ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อใช้ ในการพัฒนานักกีฬาอย่างเป็นระบบ อันจะทำให้การกีฬาของชาติ สามารถแข่งขันกับนานาประเทศ ได้อย่างทัดเทียม และเผยแพร่การกีฬา ไปสู่เยาวชน และประชาชนที่สนใจ เล่นกีฬาให้มากที่สุด ผมขอขอบคุณบุคคลและหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ที่ให้การสนับสนุนการกีฬาของชาติ ให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ ผมสามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิมาสู่ประเทศชาติ จนเป็นที่ยอมรับ ทั่วโลก สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ขอให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า ผลงานที่ท่านได้สร้างไว้นั้น ถือเป็นเกียรติประวัติของประเทศชาติ และวงศ์ตระกูล และเป็นแบบอย่างที่ดี แก่เยาวชนของชาติ ในการที่จะพัฒนากีฬาไปสู่ความเป็นเลิศ และความเป็นอาชีพ ในระดับต่างๆต่อไป นักกีฬาตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งขันโอลิมปิกทุกท่าน เป็นความภาคภูมิใจของไทยทุกคน ขอให้ท่านรักษาความดี และเกียรติยศ ที่ได้รับ นี้ไว้ ให้มั่นคงสืบไป ในท้ายนี้นะครับ ผมเห็น นักกีฬา ที่เข้าไปร่วม ทุกท่าน ได้สละ เวลาฝึกซ้อมอยู่เป็นหลายปีนะครับเพราะคนที่ไม่ได้รับ รางวัลจากรัฐบาลไม่ได้รับรางวัล ได้เฉพาะรางวัลในส่วนที่ การ ส่วนที่ เฉพาะที่ได้รับเหรียญส่วนที่ไม่รับเหรียญถือว่าได้น้อยมากนะครับผมเองก็จะสนับสนุนส่วนตัวสำหรับผู้ไม่ได้รับเหรียญนะครับ คนละ 20,000 บาทนะครับเป็นการ นอกจากนี้นะครับ จะมีการ แถลงข่าว ในนอกห้องประชุมนี้นะครับ จะมีการอัดฉีดจากภาคเอกชนสำหรับผู้ที่ได้รับเหรียญ สำหรับ เหรียญทองก็จะมีการอัดฉีดเพิ่มให้ จากเอกชนซึ่งเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวนะ เหรียญทองก็3 ล้านบาท เหรียญเงินก็2 ล้านและเหรียญทองแดง1 ล้านเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวข้างนอกครับขอบคุณครับ